โอ้ยเหนื่อยมากเลยเจอธารน้ำตก นี่สงสัยต้องล้างหน้าสักหน่อยแล้ว
สวัสดีครับ เฮ้ยคนนี้เป็นอะไรอ่ะคุณเป็นทหารเหรอ
สะพายกระเป๋ามาด้วย
อ่ะวันนี้เราก็อยู่กันที่คาเฟ่เดอะคีรีนะครับท่ามะกากาญจนบุรีนะครับเราจะมาหากาแฟและข้าวกินที่นี่นะครับร้านนี้เพิ่งเปิดใหม่นะครับสดๆร้อนๆโอ้ บรรยากาศร่มรื่น นี่ตรงนี้เป็นภูเขาเลยนะทุกคน นี่เราสั่งข้าวก่อนเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเอาครับนี่บีมได้ไอติมมา1ถ้วย
เขามีป้ายให้
ไหนครับ
จ้ามีประตูเรือนลงนั้น
ใช่ อ่ะนี่ข้างๆกันแม่บีเข้าไปสั่งกาแฟ
ร้านน่ารักเนาะ
ใช่ร่มรื่นร่มรื่น
จากร้านสวยเนี่ยนั่งตรงนี้ก็ได้
เรานั่งกินข้าวก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปเดินเล่นตรงนี้ร่มรื่น
เขาบอกว่าเขาจะลงตะข่าย
<laughs>
ไม่ขาดหรอกค่อยๆปีนลงมา
นอนได้นอนได้ถึงล่นลงไปก็ไม่เจ็บเพราะมันเตี้ย
เอ้หนูไม่เอาเป้ออกก่อนเหรอลูก
เอาเปรี้ยวก่อนดี
โอ้จะเป็นทหารไง
มันเตี้ย
<laughs> ร้านบรรยากาศร่มรื่นครับติดภูเขาเลย
แล้วถ้ากระโดดน้ำ
ห้ามห้ามห้ามโดด แล้วเขาก็ไม่ให้เดินด้วยเขาให้นั่งเฉยๆ
เด็กไม่เป็นไร นั่งลงมา
โอ้อาหารเราได้แล้วครับสัญญาณเตือนสัญญาณเตือน
อันนี้ไม่ใช่อาหารครับอันนี้กาแฟครับ
อ้าวเหรออ๋อ อ่ะกินเลย ไอติมรสอะไรนะบีมสั่งรสอะไรไป
วันนี้ล่ะ
วานิลาเหรอ กินติมก่อนครับกินติม เนี่ยอร่อยไหมครับ โอ้น้ำอ้าวบีสั่งน้ำ2แก้วเลยเหรอ
ใช่สั่งสตรอเบอรี่มาให้เลย
ว้าวไปดูข้าวสิ
อันนี้โกโก้
ข้าวเสร็จยัง
นี่กาแฟ
แม่บีเดินไปดูสิ
ยังถ้าเสร็จเดี๋ยวเขาจะร้อง
ไอติมยังไม่หมดเลยกินน้ำสตรอเบอรี่ปลาเลย โอ้โหตอนนี้ครับกินอิ่มแล้วก็หลับไปแล้วครับง่วงนอนครับง่วงนอน บาร์บีเรากลับบ้านกันปล่อยไว้นี่แหละ น้องครับต้นนี้ครับน้อง
มาแล้วค่ะ
ผมสั่งไป2อย่างนะครับ
นี่เลย
โอ้ยพนักงานเสิร์ฟร้านนี้ เอาข้าวมาเสิร์ฟเราแล้วว้าว
หน้าตาคุ้นๆไหมพนักงานเสิร์ฟ
ข้าวมาแล้วเดี๋ยวเรากินข้าวกันของป้าข้าวไข่ข้นของแม่บีข้าวยำไก่แซ่บ ไข่ต้มยำมะตูม เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวค่อยไปเดินเล่นเติมพลังก่อน ชอบจริงๆเด็กเนี่ยเปเนี่ย โอเคตอนนี้เราก็กินข้าวอิ่มแล้วเรามีแรงเดินแล้วครับนี่ในร้านกาแฟแม่บีป๋าให้แม่บีไปซื้ออาหารปลาแต่พนักงานเขาไม่ได้คิดเงินอะ
เอาให้มา ฟรีเลย
<laughs> ไปโอ้โหดูทางเดินดิเป็นไง สวยงาม
นี่ถ้ามาเย็นๆนี่วิ่งเล่นบรรยากาศดีเลยหายแล้ว
ใช่ วิ่งได้นะอย่าล้มนะ <laughs> ล้มร้องไห้เลยแหละ อ๋อสรุปเขาทำทางนี้ให้เด็กวิ่งเล่นใช่ไหม เอาไปวิ่งไป โต๊ะเขามีให้นั่งเยอะมากนะบาบาจะบอกให้ ดูดิ แนวแบบกางเต็นท์เนี่ยกางเต็นท์ถ่ายรูปได้สวย
ใช่เนี่ยนั่งแบบเหมือนแบบมาเที่ยวเต็นท์นะ
ไปแล้วเด็กไปนู้นแล้ว ตอนนี้ก็เที่ยงนะแต่แดดก็ไม่ถึงกับร้อนมาก หุยนี่สวนกระบองเพชรเหรอ
ไปครับ
โอ้โห
ว้าว
สวนกระบองเพชร
ชอบเลย
อะไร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  ถ้าเด็กๆมาต้องระวังนะ
ใช่
แหลมนะ
นี่
เจ็บนะถ้าโดนทิ่มอ่ะ
ถังทองพี่ถังทอง
แล้วก็ ระวังเหยียบต้นไม้เขาด้วยนะครับนี่ คนชอบปลูกต้นไม้น่าจะชอบที่นี่จัดสวนสวยด้วยโอ้
ไปต่ออีกแล้วครับ
อะไรตากล้องเพิ่งจะเข้ามาคุณไปอีกแล้วเหรอ
ไปต่อไม่รอแล้วครับ
ไปแล้ววิ่งไปนู่นแล้วเด็ก
วิ่งตามไม่ทันเลย
นี่ ตรงนี้คืออะไรให้ทุกคนทายให้เวลา3 วินาที
ห้องน้ำ
บอกทำไมล่ะ
<laughs>
1 2 3ห้องน้ำครับตรงนี้ข้างบนเป็นจุดชมวิว ดูร้านเขาสิ
สวยเนาะ
สุดยอดไปเลยบรรยากาศ โอ้โหแม่บี เราจะเดินไปถึงตรงนู้นเลยรอดูทางนี่
ไปครับไป
<laughs> ทางวิ่งอ่ะ
มีรถบัสมารอเราเร็ว
รู้แล้วมันเป็นเส้นทางที่จะให้เราไปที่รถบัส แล้วเขาจะพาเราไปเที่ยวซาฟารีเวิลด์แน่เลย
อ๋อเราจะไปดูยีราฟกันครับ
<laughs>
ถึงแล้วหรือ
อันนี้ที่ให้อาหารปลาครับ
ถึงแล้ว
ถ้าตอนเย็นเนี่ยใครมาให้อาหารปลาก็นั่งนี่ได้ตะข่าย ให้อาหารปลาก่อนก็ได้
เรานั่ง
อุ้ยปลามาเลยปลาเห็นคนมาเลย โอ้โหปลาเต็มเลยเทพวดเดียวเลย
อุ้ยเทลูกก็ไม่สนุกอะดิ
<laughs> โอ้
โอ้ ว้าว
ปลาเยอะมาก
โอ้สวยอ่ะปะครับ
สวยไหม นี่ไง
สวย
นี่ร้านกาแฟ
ไปไกลเพราะอยากเทแล้วใช่ไหม
อยู่ตรงนู้นเราเดินมาไกลแล้วครับตอนนี้เอ้า
หมดแล้ว
เทไปแล้วครับ เดี๋ยวค่อยไปล้างมือที่ห้องน้ำ
ใช่
วิน้ำตกน้ำตก
โอ้ไปถึงไหนเนี่ยตรงนู้นน่ะ
ถ้าเราไม่เหยียบตรงน้ำที่หินไหลลงมาจะเป็นยังไง
ไปน้ำตกไปดูน้ำตกกัน
นี่อาหารปลาเหรอ
อ๋อเขาให้คนแบบเพื่ออยากจะให้อาหารปลาเขาผูกไว้ตรงนี้เสร็จแล้วแหละ
เขาอาจจะแบบเอาไว้เลี้ยงปลา
เลี้ยงปลาเลี้ยงปลา
ไม่ต้อง
ห้ามลงไปตรงน้ำตกเพราะว่าไม่รู้เขาจะให้ลงหรือเปล่าเดี๋ยวเขาว่าเอา โอ้ยไม่น่าเชื่อเลยเขามีลำธารน้ำตกด้วย
เย็น
ไปดูดิน้ำไหลมาจากตรงไหนเนี่ย
ไหลแล้วครับ น่าจะไหลลงมาจากภูเขา
<laughs> ไหลมาจากภูเขาอ่ะ โหเด็กนี่ไม่รอเลย เฮ้ยบีมเขาจะไปหาต้นตอของน้ำจริงอะเนี่ย
เขาจะวิ่งไปให้สุดทาง
โอ้ สุดยังสุดทางยัง สุดแล้ว
โอ้เขามีเสื่อให้เราด้วยไปนั่งพักได้
โอ้โหมีเสื้อด้วย นี่เขาสูบน้ำมาจากตรงไหนอะไหน
โอ้น้ำวน
เดี๋ยวป้าอาสาลุยป่าไปดูเอง ป้าจะไปดูต้นตอของน้ำ หุยทุกคนตอนเนี้ยใน TikTok อ่ะเขาบอกต้นเนี้ยกิโลละ10,000เนี่ยใบอย่างเนี้ย
ไป
ไม่รู้ป้าก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรเห็นเขากำลังเป็นกระแสอยู่ตอนเนี้ย บ้านใครมีสนามหญ้ากิโลละ10,000ที่มาที่ไปคือยังไงก็ไม่รู้นะต้นเนี้ย อ้าว ตกใจนึกว่าหายไปไหนไปแอบในนู้นดูแม่ลูก
พักกอไผ่แล้ว
แอบป้าในกอไผ่ เจอกันแหล่งน้ำตกอ๋อนี่ไงท่อน้ำสูบมาแล้วก็ปล่อย อยู่ตรงนู้นครับ โอ้
โอ้ยเหนื่อยมากเลยเจอธารน้ำตก นี่สงสัยต้องล้างหน้าสักหน่อยแล้ว
<laughs> หลังปลอมหลังปลอม
สู้สู้
<laughs> อันนี้นะ
อันจริงไม่ได้นะ
อันนี้ธารน้ำตกจำลอง
แต่หน่อยนึงไม่ได้
บีมเห็นน้ำไม่ได้เลยอยากจะเอามือจับแหม ไปไหนต่อครับเนี่ย หุยทหารไปแล้วทหาร
โอ้โหโห
โอ้สะพายเป้ด้วยวิ่งหนีเฉยเลย
ทำไม
ไปวิ่งไปเดี๋ยวเราจะพาไปจุดชมวิว ไปครับตอนนี้เราจะขึ้นไปชมวิวข้างบนครับโอ้โหทางเดินเป็นวงกลมหมุนติ้วติ้วติ้ว
ตอนนี้เราพาลูกเสือสำรองมาเข้าค่าย
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะครับโอ้โหเห็นบรรยากาศโดยรอบเลยครับผม
จรวดยานอวกาศบินขึ้นไป
ดูสิ
ท้องฟ้าบนอวกาศอะตอนเรียนอยู่
วิวดีมาก โหข้างบนเห็นมุมกว้างขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่
บีมไปไหนบีมเดินช้าๆนะวีดูเขาด้วย บีมอยากเดินขึ้นมาข้างบน เดินช้าๆเดินช้าๆอันตราย โห เป็นไงวิวข้างบนเป็นไง
โอ้โห
บีมวิ่งไป ไม่มีแรงแล้ว <laughs> เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ฝนกำลังจะตกแล้ว
ปั๊ม
หุยเราเจอจักรยานด้วย โอ้มีจักรยานด้วยอ่ะ
เอาเร็ว
โหนี่ร้านเขาลงทุนมากเลยนะเอาจักรยานคือมาจอดตากแดดเลย
เรียกถังทองเข้าบ้านเร็ว
ถังทองเข้าบ้านเร็วถังทอง
บ้านหมาบ้านหมา
นี่มีบ้านหมาด้วย
จุดตะเกียงด้วยครับจุดตะเกียงด้ว้ยเดี๋ยวไปจุดตะเกียงเร็ว
โอ อุปกรณ์สุดยอดเลย
เดี๋ยวดูซิเสบียงอาหารมีอะไรบ้าง
เอาออกมาได้ เล่นเสร็จก็เอาเก็บไว้ที่เดิมเขาเอามาให้แขกที่มาเนี่ยถ่ายรูปวิ ลังเสบียงของเราโอ้โหนี่เมื่อกี้อยากจะบอกว่าถ้าเปิดปุ๊บแล้วกบกระโดดออกมา
วิ่ง ครับ
โอ้โห มีเสบียง
นี่โอ้อุปกรณ์แคมปิ้งครับ
วิ อุปกรณ์แคมปิ้งด้วยตอนนี้พักเหนื่อยก่อนครับ
ไม่ไหวแล้วครับ
นี่หน้าคาเฟ่ก็มีบ่อปลาคาร์ฟนะ
บีมบอกทำไมแดดตอนถ่ายรูปเสร็จ
แดดหุบหุบโผโผ